จาก190เนี่ยพี่จะลดลงอีก100 กิโลเนี่ยพี่ตั้งไว้กี่เดือน
ไม่มีไทม์ไลน์ไม่มี timing ว่ามันจะต้องอยู่กี่เดือน
เออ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 
แต่ผมจะเอาที่
เออ
80 แต่พอเวลาเราไปเลคเชอร์ที่จดอยู่เนี่ยกลายเป็นการกดดันตัวเอง
เออ
กลายเป็นการทำร้ายตัวเอง
อืมแล้วพอพี่ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับความดันที่เคย200น้ำตาลที่มันสูงๆเนี่ยครับตอนไหนที่มันถึงเริ่มเห็นผลว่าไอ้พวกโรคต่างๆเนี่ยมันดี
ตอน150 กิโลเนี่ย ผมเป็นเกาครั้งสุดท้าย ก็กลับไปหาคุณหมอ คุณหมอจำไม่ได้ว่าเป็นคนไข้คุณหมอ เพราะมันผอมลง
อืม หายไป50 โล
คุณหมอก็ไม่ถามเหมือนกัน เกาเกอถามแต่ลดน้ำหนักยังไง
อืม
หลังจากนั้นมาผมไม่ได้ไปหาหมอนะครับ ไม่เคยตรวจเพราะ
เอาแล้วยาล่ะ
ผมก็ไม่เคยกินอะไรเลย
ไม่กินเองเลย
ครับ ก็คือดื้อๆเลยครับ ไม่กินอะไรเลย
แล้วความดันวัดที่บ้านไหมพี่
วัดเวลาพาแม่ไปหาหมอ
ก็คือว่าแอบ
ครับปกติทุกอย่าง
แถม
แต่ว่ายูริกไม่ได้ตรวจเท่านั้นเอง ถ้ามันไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องไปตรวจหรอกครับ
น้ำตาล
ไม่เคยวัดเหมือนกันครับ
ไม่วัดเลยเหมือนกัน
ไม่วัดครับ เป็นคนที่กลัวหมออยู่แล้ว ผมแค่คิดว่าถ้าลมหายใจมัน flow เราไม่เหนื่อย ร่างกายเราปกติ นี่คิดเราเองนะฮะ
อืม
เราเหมือนคนทั่วไปแล้ว ทุกวันนี้เวลาออกกำลังกายเนี่ย ผมไม่เคยเหนื่อยเลย
อืม
แต่ผมแค่เบื่อ
ไอ้ตอน150ลงมาแล้วรู้สึกว่ามันลงไปเรื่อยๆแล้วมันดีเนี่ยครับมันมีจังหวะที่มันนิ่งไหมครับ
มีนะ มีอยู่แล้วครับพี่หมอ เพราะว่า
อืม
ลดเป็น100 โลอะ
อืม
น้ำหนักนิ่งอะ ก็เรียนรู้กับมันเหมือน
เรียนรู้ว่ายังไงครับ
นี่ความเข้าใจผมนะฮะ จากการที่น้ำหนักคืออาจจะไม่ถูกหลักทางการแพทย์
อืม
ร่างกายมันอาจจะมีความยืดหยุ่นในการเผาผลาญของมันว่าวันนี้มันลงมาละ แต่ถ้าพฤติกรรมของเราเนี่ยเราทำเหมือนเดิม
อือฮึ
ผมเคยวิ่งอยู่เท่านี้ ผมจะไปวิ่งมากกว่านี้ผมไม่ไหวละ
อืม
ผมก็ทำเหมือนเดิม แต่พอผ่านไปร่างกายมันก็จะมีการเหมือนเรียนรู้ตัวเอง ถ้าเราไม่ท้อซะก่อนครับ มันก็จะลงไปเรื่อยๆ เราต้องมีเวลาให้กับมัน ไม่ใช่ว่ามันจะต้องลงทุกวันในสิ่งที่เราลดน้ำหนัก
อืมอืม
อันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่อาจจะไม่ถูกใจของคนที่ลดน้ำหนัก
อืม